Here we go มาแล้ว
ว้าว
จากที่ไป Universal Studio Japan มา แล้วเข้าไปในโซนมาริโอแต่ไม่ได้เล่นอะไรเลย วันนี้ก็เลยกลับมาที่ไทยแล้วก็จัดสิ่งนี้มานะคะ Balancing Game นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่พี่ไอเคยรีวิวไปแล้วที่เป็นดาบพิฆาตอสูรแล้วก็เอาตัวการ์ตูนนะตัวละครของเราเนี่ยมาวาง เฮ้ย balance เสียปุ๊บใครล้มก่อนก็คือแพ้นั่นเองนะครับ วันนี้ไปซื้อมาสองชิ้นด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีเป็น Ground Stage กับ Underground Stage นะครับก็คือตัว Ground Stage เนี่ยจะเป็นด่านบนดินอ่าจะเป็นเซตของ
อันนี้คือด่านถูกกฎหมาย
ใช่เป็นด่านบนดินด่านถูกกฎหมาย <laughs> เป็นด่านของมาริโอที่อยู่บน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 ปกติอะ
บนพื้นผิวโลก
บนพื้นผิวโลก <laughs> กับอีกเซตหนึ่งนะครับก็คือเซตนี้นะครับเป็น Underground Set นะครับก็คือเป็นเซตที่เขาแบบลงไปในอุโมงค์แล้วก็ลงไปใต้ดินนะครับซึ่งน่ารักมากจริงๆเขาจะมีทั้งหมดสามแบบให้สะสมนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยไม่ได้เอามาเล่นเป็นเกมได้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราสามารถตึ๊ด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 นี่นำมาประกอบนะครับเป็นแบบว่าเป็น playset เอาไว้ตั้งโชว์ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็สองเซตจริงๆเราเอามาต่อกันแล้วก็เล่นกันได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแต่ละเซตเนี่ยก็สามารถเล่นได้
เป็น display ตั้งโชว์อ่า
หนึ่งถึงสี่ คนเนาะเพราะว่าเขาก็จะมีตัวต่างๆนะครับแล้วก็จะมีลูกเต๋ามาให้เราด้วยนะครับซึ่งลูกเต๋าเนี่ยก็จะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขสองนะครับแล้วก็คือถ้าเกิดใครทอยได้จำนวนเท่าไหร่ก็จะต้องหยิบตัวละครนะครับขึ้นไปอยู่บนนี้นะครับแล้วก็จะหล่นป้างแพ้ฝั่ง ground นะครับแท่น balance จะเป็นสีเขียวนะครับลูกเต๋าก็เป็นสีเขียวแล้วก็จะมีตัวละครมานะครับมีมาริโอมีโยชินะครับแล้วก็มีน้องเห็ดมีน้องเต่านะครับน่ารักมากๆเลยส่วนฝั่ง underground จะเป็นสีน้ำเงินนะครับมีทั้งมาริโอแล้วก็มีลุยจิมาด้วยซึ่งวันนี้นะฮะพี่ไบค์จะมาแข่งกับพี่โกนะครับอ่ะพี่โกเอาลูกเต๋านี้ไปพี่ไบค์เอาสีนี้นะฮะอ่าแล้วก็พี่โกจะวางคนละอันก็ได้หรือจะวางอันเดียวก็ได้แต่ว่าใครปิดเกมชนะก่อนคนนั้นชนะอ่ะพี่ไบค์ทอยก่อนนะยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบน่ะพี่ไบค์เล่นก่อนปึ๊บหนึ่งหยิบตัวไหนก็ได้นะ
ฉันว่ามันจะหล่นก็เพราะว่ามือกระแทกโต๊ะอะ
อ่ะอ่ะเอามือไม่กระแทกโต๊ะอ่ะนี่ว้า
สองสองดีหรือไม่ดี
นี่ นี่สองก็หยิบสองตัวไงเอาสองตัวขึ้นมาวางวางตรงไหนก็ได้
ก็คือทำทำยังไงก็ได้ให้เธอหล่นเหรอ
เธอทำยังไงก็ได้ให้เธอไม่หล่น
อ๋อ
อ่าดูว่าเธอจะ balance ได้ดีหรือเปล่าอ่าโอเคตามพี่ไปนะเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะหนึ่งนะฮะ
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หรือจะจะไว้ฝั่งนี้ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวนะ
อันนี้นี่คือบอกเลยว่าสาวกบอร์ดเกมคือแบบว่าน่าจะชอบนะ มันแบบว่าเป็นเกมที่จะวีดไว้อ่ะอุ้ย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  เออ เออเอาสิอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง นี่ก็คือไม่เล่นแล้วนะอันนั้นอ่ะ อ้า งั้นเอาเฉพาะอันนี้แล้วนะ
ไม่แล้วแต่สิแล้วเมื่อกี้บอกแล้วแต่จะอยู่จะมาเปลี่ยนกติกาได้ไง
ไม่แล้วถ้าอ่ะอ่ะแล้วถ้าอันนี้มันหมดล่ะอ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 ่ะ
หนึ่ง
อ่ะหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะ แล้วมันเหลือแค่หนึ่งแล้วอ่ะมันเหลือแค่หนึ่งอ่ะมันเหลือแค่เอ้ยมันเหลือแค่หนึ่งอ่ะ
<laughs>
อ่ะเห็นไหมมันไม่มีใครแพ้อ่ะเอาใหม่เริ่มใหม่
ลูกเต๋าไม่อ่ะลูกเต๋าเอาลูกเต๋าวางคนละอัน
ลูกเต๋าอะไร ใครจะก่อนล่ะพี่โกก่อน
<laughs>
อ่ะพี่โกวาง อ่ะอ่ะอ่ะ เอางี้เล่นใหม่ใช้อันเดียวใช้อันเดียวไหนใครอยากให้ใช้อันไหนพิมพ์มาอ่ะ เกมที่สองเริ่มเริ่มเริ่มถอ
เป่ายิงฉุบก่อนสิ
อ่ะยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เราได้เริ่มก่อน
อ่ะพี่โกเริ่มก่อน หนึ่ง
หนึ่ง
<laughs> หนึ่ง อ่ะเอาสิเอาสิ เธออะเธอไม่ได้ว้าย
สอง
หุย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 
ว้า
จะวางพร้อมกันเลยเหรอเออเอาสิ หนึ่ง
<laughs> มีแต่คนมีแต่จะเลือกกันลูกเบาๆ หล่นนะอย่า หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเอาออกให้เขาเห็นด้วย <laughs> เพราะว่ามันหล่นแน่ๆ
<laughs>
เอาค่อยๆค่อยๆเลือกแล้วเลือกแล้วเธอเลือกแล้วเมื่อกี้เปลี่ยนตัวเฉยอ่ะให้เปลี่ยนตัวอ่ะอันไหนก็ได้อ่ะ อ่ะอันไหนก็ได้อ่ะ
อย่าเพิ่งหัวเราะสิ
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยคุณ
<laughs>
โอ้โห
สอง
สอง ชั่วร้ายมากได้เลขสองเฉยเลยอ่ะ อันไหนมันน่าจะหนักอันนี้น่าจะหนักกว่าไว้ฝั่งนี้แหละถูกแล้ว พี่โกต่อเลย
เวางสิ
จะให้วางตรงไหน
จะให้วางตรงไหนมันก็วางได้มันมีที่วางนะ
จริงเหรอ
อืม
จะให้วางบนนี้เหรอก็หล่นดิ
ก็ต้องวางบนลูกเต๋าไงตอนนี้ตำแหน่งที่มันจะวางได้มีแค่บน
มันก็หล่นดิ
ถ้ามือเบาๆก็ไม่หล่น
คลิปนี้จะไม่จบง่ายๆ โอเคสรุปว่าคลิปนี้ไม่มีใครยอมแพ้จริงๆนะพี่เวก็ไม่ยอมแพ้นะคืนนี้เล่นได้อีกสิบคลิปเลยเล่นอีกสิบครั้งเลยแต่ว่าเอางี้เดี๋ยวเราจะไม่ปิดคลิปกันนะครับพี่จะบอกว่าอ่าตัวฐานนะครับเราสามารถแกะออกมานะครับแล้วก็นำมาประกอบนะครับเป็น อื่นๆได้นะครับอ่านี่เอาลงเลยแล้วกันเนาะนี่ชึบชึบชึบอ่ะจริงๆอ่ะฐานตั้งต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาแบบต่อกันแบบนี้ชึบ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 อ่ะว้าวประกอบกันเป็นฐานตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็เราแบบประกอบได้หลากหลายแบบเนี่ยสลับสีก็ได้นะครับนี่ขึ้นไปฟึบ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 แน่เห็นไหมมีความ create นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับแล้วก็สามารถนำน้องๆนะครับมาตั้งไว้แบบนี้นะครับเป็นแบบว่าเป็น display โชว์ก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเพชรต้องไปซื้ออีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตที่มีเจ้าเจ้าหญิงพีชนะครับน่ารักมากๆนะครับใครอยากได้นะครับก็เข้าไปซื้อได้ในเว็บไซต์แล้วก็ทาง Shopee ของ Kid and ขายนะครับโอ้โห
หรือจริงๆหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้จบคลิปก่อนเถอะเพราะว่าเดี๋ยวไม่จบเพราะเราจะมาแข่งกันอีกรอบหนึ่งไม่มีใครยอมแพ้ใครอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยและก็อย่าลืมนะครับ รับชมคลิปสนุกอื่นๆด้วยนะครับนี่เดี๋ยวต้องไปญี่ปุ่นอีกรอบนะ
ไปทำไมอีก
ไปเล่นให้ได้ <laughs> รอบนี้คือได้เข้าแบบตอนเย็นนะตอนหกโมงครึ่งอ่ะเสียใจมากเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใหม่นะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปซื้อพีชมาเล่นบ๊ายบาย